สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าด้วยลายง่ายๆตกแต่งดีไซน์ด้วยสายสีธงชาติไทยนะคะหลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีละสองม้วน ก้นกระเป๋าสำเร็จวงรีขนาดสี่นิ้วคูณแปดนิ้วครึ่งซับในสำเร็จทรงก้นเหลี่ยมแบบไม่มีซิปรอบปากยี่สิบหกนิ้ว กระดุมแม่เหล็กแบบสอยขนาดสิบแปดมิลโครเชต์ที่ใช้ สองจุดห้า มิลในการถัก ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋าต่อจากก้นกระเป๋าสำเร็จวงรีอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นของก้นกระเป๋านะคะ เราจะเริ่มจากตรงกึ่งกลางของก้นกระเป๋า สัญลักษณ์แบบนี้นะคะรูของก้นกระเป๋าถ้าเป็น V แบบนี้เราจะถัก X ซ้ำลงไปสองหลักถ้ามันมีสามแง่งแบบนี้นะคะเราจะถัก X ลงไปรูละสามหลักเริ่มจากตรงนี้ก่อน สามหลัก จะมีอยู่ตรงด้านด้านข้างนะคะตรงมุมทั้งสี่มุมหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่วิธีถักเริ่มจากตรงนี้นะคะ หงายหมุดเข้าหาตัวแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้งถักโซ่หนึ่งนับเป็น X หลักแรกจากนั้น ถักลงไปอีก เป็นสอง ถ้าจากแพทเทิร์นตรงนี้นะคะมันจะมีอยู่สามเราถักไปสองเดี๋ยวตอนจบเราจะมาถักอีกหนึ่ง จากนั้นเราจะถักลงไปสามหลักสี่รู หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นตรงด้านข้างรูละสองหลักนะคะนับมาทั้งหมดสิบห้าให้เพื่อนถักตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะหลังจากที่เราถักจากตรงกึ่งกลางแล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ สี่รูจากนั้นเราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ มาทั้งหมดสิบห้ารูแล้วตรงด้านตรงมุมทั้งสี่มุมถักในรูปแบบเดียวกันมาจนถึงจุดเริ่มต้น เราจะถักตามแพทเทิร์นมาจนถึงจุดเริ่มต้นในแถวแรกจะมีจำนวนหลักอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบหลักนะคะ ต่อไปแถวที่สองแถวที่สองเราจะมาถักซ้ำตรงมุมทั้งสี่มุมอันนี้จะเป็นรูที่เราถักลงไปสามหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะมาถักซ้ำตรงตรงกลางสองหลักแบบนี้นะคะ ทั้งสี่มุม แถวที่สองเราจะใช้วิธีถักริ้วหลักถัก X ริ้วหลัก โดยเกี่ยวเอาเส้นเดียวนะคะ ถัก X บนทุกหลัก อันนี้จะเป็นที่เราถัก X ลงไปในรูสามหลักนะคะ มันจะมีรูที่สองกับรูที่สามที่เราจะถักซ้ำตรงหลักตรงกลาง อันนี้ถักไป หนึ่ง x รูตรงกลางตรงนี้นะคะ หลักตรงกลางเราถักซ้ำ หนึ่ง สอง จากนั้นถักไป เราจะมาถักซ้ำตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ ซ้ำตรงหัวมุม ทั้งสี่มุมมาจนถึงจุดเริ่มต้น จะถักก้นกระเป๋านะคะ แถวที่สองมาจนถึงจุดเริ่มต้น จะแถวที่สองจะมีจำนวนหลักอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลักต่อไป เราจะเริ่มถักลายแถวแรก อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับลาย เราจะถักวนเป็นก้นหอยเริ่มจากตรงนี้ อันนี้หลักที่หนึ่ง เราจะถัก X ลงหลักที่สองก่อนนะคะ จากนั้นให้ย้อนกลับมาถักในหลักที่หนึ่ง อันนี้คือหลักถ้านับนะคะ ในแต่ละช่วงลายจะใช้อยู่สองหลัก หลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง ให้ถักหลักที่สองก่อน แล้วย้อนกลับมาถักหลักที่หนึ่ง มันจะเป็นลายกากบาทหรือลายไขว้ ถักแบบนี้มาจนถึงจุดเริ่มต้น พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นหลักที่สอง อันนี้จะเป็นหลักแรกนะคะ เริ่มถักหลักที่สองก่อน แล้วย้อนกลับมาถักหลักที่หนึ่ง เราก็จะถักวนเป็นก้นหอยแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักขึ้นมาเรื่อยๆทั้งหมด สามสิบสอง แถวนะคะ มันจะมาจบตรงจุดเริ่มต้นด้านข้างของกึ่งกลางของก้นกระเป๋า ต่อไปเราจะถักขอบนะคะ หลังจากที่เราถักช่วงลายสุดท้ายนะคะ ให้เราถักเลื่อนห่วงซ้ำในหลัก สุดท้ายนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นถักโซ่สาม โซ่สามแล้วก็เว้นไว้ มันจะมีหลักที่หนึ่งหลักที่สองให้ปล่อยหัวเข็มแบบนี้นะคะ สอดหัวเข็มหลักที่สองเกี่ยวห่วง อ้อมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สาม เว้นหลักที่หนึ่ง แล้วก็เกี่ยวห่วง ลอดจากด้านหลังมาด้านหน้า ในหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม เว้นหลักที่หนึ่งนะคะ เว้นหลักที่หนึ่ง สอดหัวเข็มด้านหน้า เกี่ยวห่วงจากด้านหลัง มาด้านหน้า แล้วก็ถักต่อ ลายมันก็จะเป็นคลื่นแบบนี้นะคะ ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ เราจะถักขอบวนมาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะถักสายกระเป๋า อันนี้จะเป็นสายกระเป๋าที่นกถักสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นกใช้โซ่อยู่ทั้งหมด สองร้อย โซ่จะได้ขนาดความยาวของสายกระเป๋าอยู่ที่ สามสิบหก นิ้ว ความกว้างอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ถักแบบเดียวกันสองเส้นด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านที่ไม่มีรอยต่อ สำหรับด้านที่มีรอยต่อมันก็จะยุ่งเหยิง เราก็จะเก็บไว้ตรงปลายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเย็บติดกับกระเป๋ามันก็จะไม่เห็น สำหรับวิธีการถักสายนกขอถักให้ดูแบบสั้นๆนะคะ วิธีถักเราจะถัก โซ่นะคะ ให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ ของนกถักสองร้อยนะคะ สองร้อยโซ่เราก็ถักโซ่ไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการถัก หลังจากที่เราถักโซ่ให้ได้ตามความยาวเสร็จแล้ว ถักโซ่หนึ่ง แล้วคว่ำลงแบบนี้ เราจะใช้วิธีถักเลื่อนห่วงนะคะ ทุกแถว ให้คว่ำลงแล้วก็สอดตรงด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะใช้สีแดง ในแถวแรกแบบนี้ ถักต่อจากโซ่แค่หนึ่งแถวพอสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะคาเข็มไว้ในห่วงแบบนี้จากนั้นเราก็จะเกี่ยวสีขาวขึ้นมา ถักโซ่หนึ่ง แล้วพลิกกลับ ทิ้งปลายไหมไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยตัดสีแดงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะจากนั้นเราก็จะถักเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวริ้วหลักเอาเส้นเดียว พอถักจบแถวถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับ เราก็จะถักเลื่อนห่วงริ้วหลักนะคะ เกี่ยวเอาเส้นเดียว สีขาว สีขาวเราจะถักอยู่สองแถว แล้วก็ถ้าเราจะเอาสีน้ำเงินมาต่อนะคะถักเหมือนเดิมเกี่ยวสีน้ำเงินขึ้นมาถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักเลื่อนห่วงเหมือนเดิมอันนี้คือวิธีการถักสายนะคะ สีแดงหลังจากที่เราถักโซ่เราก็จะถักเลื่อนห่วงหนึ่งแถวสีขาวถักสองแถวถักไปถักกลับแล้วก็สีน้ำเงินถักอยู่สี่แถวถักไปถักกลับถักไปถักกลับแล้วก็สีขาวสองแถวจากนั้นจบด้วย สีแดงสองแถวนะคะมันก็จะออกมาได้ขนาดอยู่นิ้วครึ่งเราก็ถักสายแบบนี้สองเส้น ต่อไปหลังจากที่เราถักสายเสร็จแล้วเราจะถักตัวฝากระเป๋านะคะเพื่อเอามาติดตกแต่งตรงกลางนะคะตรงนี้นกขอใช้วิธีอธิบายนะคะเราก็จะถักในรูปแบบเดียวกันกับสายนะคะเริ่มต้นถักโซ่ทั้งหมดหก ยี่สิบหกโซ่นะคะแล้วก็เริ่มถักอยู่สองแถวสีแดง ถักสองแถวจากนั้นถักสีขาวสองแถวสีน้ำเงินสี่แถวสีขาวสองแถวจบด้วยถักสีแดงด้านนี้สามแถวนะคะ แล้วตรงที่เราต่อไหมด้านหลังตรงนี้เราจะเก็บมาครึ่งครึ่งเดียวแบบนี้นะคะสอดสอดสอดไหมมาให้อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตัวแต่งเราจะเอาไว้ด้านหน้าเพราะว่าครึ่งหนึ่งเราจะเย็บให้มันติดกับกระเป๋าแบบนี้นะคะเราจะเย็บฟิกไว้แบบนี้เลย อีกด้านหนึ่งเราก็จะเอาไว้โชว์แบบนี้นะคะแล้วก็ติดแม่เหล็กตรงกลาง ต่อไปเราจะเย็บสายกระเป๋าให้ติดกับตัวกระเป๋านะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกะระยะได้นะคะ วางตำแหน่งให้เหมาะสมหน้าและหลัง จากนั้นเราก็จะใช้เชือกฟอกสีขาวนะคะ หรือสีอะไรก็ได้นะคะ เนายึดเพื่อที่ไม่ให้สายมันเลื่อนไปเลื่อนมาเวลาเราเย็บเราสอยนะคะ มันจะได้ไม่เลื่อน คนนกใช้จำนวนหลักตั้งแต่ตรงนี้จนถึงก้นนะคะ ห้าสิบหลัก แล้วแต่ความสูงของกระเป๋าแต่ละคนนะคะ สำหรับวิธีเย็บนะคะ จะใช้วิธีเย็บแบบนี้นะคะ แทงลงตามตามโซ่แบบนี้ลงแบบนี้แล้วก็ทะลุออกด้านข้าง เราจะไม่ให้มันเห็นด้ายสีแดง ด้านใน เราจะใช้สีแดงเย็บขอบ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวเอาตรงสีกรมท่า สอด สอดแบบนี้ ดึงให้แน่นเย็บมาจนสุด สำหรับด้านตรงท้ายตรงปลายตรงนี้เราจะเย็บให้มันติดกับขอบเส้นริ้ว เส้นริ้วตรงนี้นะคะ มันจะมีเส้นริ้วเหลืออีกเส้นหนึ่งเราก็จะเย็บตรงนี้ให้มันติดแล้วก็วนขึ้นไป แบบเดียวกันทั้งสองข้าง หลังจากที่เราเย็บสายเสร็จแล้วเราก็จะเอาฝามาเย็บตรงกลางนะคะ ที่เราถัก แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าด้านหน้าเราจะติดกระดุมแม่เหล็กแบบสอยนะคะ ตรงกึ่งกลาง แล้วด้านหลังเราก็จะเย็บให้มันฟิกติดแบบนี้เลยนะคะ เย็บเหมือนกับที่เราเย็บสาย หลังจากที่เราเย็บฝาตรงกลางติดกระดุมแม่เหล็กเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ซับในสำหรับซับใน มันจะสูงกว่าตัวกระเป๋าให้เราพับเข้าด้านในแล้วใช้ได้พร้อมเข็มสอยเย็บซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋า หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ